คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่า ดินแดนที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยที่เราเรียกว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีที่มาที่ไปมีจุดเริ่มต้นยังไงกันแน่
อืม
จากแผ่นดินเล็กๆ ในสุวรรณภูมิ ผ่านยุคสมัยต่างๆ มาเป็นสยาม จนเป็นประเทศไทยในปัจจุบัน โอ้โห เส้นทางนี้มันยาวนาน ซับซ้อนแล้วก็น่าค้นหาจริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องท่องจำปีพศหรือว่าชื่อกษัตริย์นะคะ แต่คือการทำความเข้าใจกระบวนการก่อร่างสร้างตัว การปรับเปลี่ยน การเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือความสามารถในการปรับตัวของผู้คน ผู้นำในแต่ละยุคสมัย ที่หล่อหลอมให้เราเป็นเราอย่างทุกวันนี้ค่ะ
ครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเส้นทางนี้กันนะครับ จากข้อมูลที่เราได้รับมาในหัวข้อ กว่าจะเป็นประเทศไทย เส้นทางก่อร่างสร้างชาติ เราจะลองย้อนรอยไปตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์นู้นเลย หลายหมื่นปีที่แล้ว ผ่านอาณาจักรสำคัญสำคัญอย่างสุโขทัยอยุธยาธนบุรี จนมาถึงยุครัตนโกสินทร์นี่แหละครับ
ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูกันว่าปัจจัยอะไรบ้างนะที่ทำให้สยามในอดีตเนี่ยสามารถยืนหยัดอยู่ได้ สามารถรักษาเอกราชไว้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ต้องเผชิญหน้ากับมหาอำนาจตะวันตกที่เขาแผ่อิทธิพลไปทั่วโลกเลย แล้วก็พัฒนามาเป็นประเทศไทยที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบัน
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการสกัดเอาแก่นสำคัญสำคัญออกมาทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลง ความต่อเนื่องที่น่าทึ่งมาก ๆ ที่ทำให้ชาติไทยเราดำรงอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ ลองมาเริ่มแกะรอยเรื่องราวนี้กันเลยดีกว่าครับ ถ้าจะย้อนไปให้สุด ๆ จริง ๆ นี่ต้องไปไกลมากเลยนะครับ ถึงยุคก่อนประวัติศาสตร์นู่นเลย
ใช่ค่ะ ไกลมาก
มีหลักฐานชัดเจนเลยว่า ดินแดนแถบนี้มีมนุษย์อาศัยอยู่มานานมากๆแล้วนะครับ เขาพบเครื่องมือหินกระเทาะเก่าแก่ที่ถ้ำหลังโรงเรียนที่กระบี่ อายุราวๆ 38,000 ปี
โห 38,000 ปี
ใช่ครับ แล้วก็มีที่ลำปางที่เจอร่องรอยมนุษย์โฮโมเอเร็กตัสอายุเป็น 500,000 ปีเลยนะ
500,000 ปี
ครับ ตอนนั้นก็ยังใช้ชีวิตแบบเร่ร่อน ล่าสัตว์ เก็บของป่าอะไรแบบนั้นไปก่อน
จุดเปลี่ยนที่สำคัญจริง ๆ น่าจะอยู่ตอนเข้าสู่ยุคหินใหม่นะคะ ประมาณสัก 3,000 ถึง 7,000 ปีก่อน ตอนนั้นมนุษย์เริ่มรู้จักการเพาะปลูกข้าว รู้จักเลี้ยงสัตว์ คือไม่ต้องพึ่งพาการล่าการหาของป่าอย่างเดียวแล้ว
อ๋อ เริ่มตั้งหลักแหล่งได้แล้ว
ใช่ค่ะ เริ่มตั้งหลักปักฐานกันเป็นชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งริมน้ำ ซึ่งอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสังคมที่มันซับซ้อนขึ้น เราจะเห็นได้จากพวกเครื่องมือหินขัดที่มันประณีตมากขึ้น มีภาชนะดินเผาอย่างที่พบที่ถ้ำไซเพชรบุรี หรือว่าที่โคกพลับราชบุรีค่ะ
ครับผม แล้วก็มาถึงยุคที่ ถือว่าก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีเลยก็คือยุคโลหะ
ใช่ค่ะ รู้จักใช้สำริดแล้วก็เหล็ก เอามาทำเครื่องมือ ทำอาวุธที่มันแข็งแรงทนทานกว่าเดิมเยอะเลย แหล่งที่ดังมากๆเลยก็คือบ้านเชียงที่อุดรธานี อันเนี้ยเป็นมรดกโลกเลยนะคะใช่เลยค่ะ บ้านเชียงนี่สำคัญมากจริง ๆ เพราะเป็นหลักฐานที่ชัดเจนมากของชุมชนเกษตรกรรมยุคก่อนประวัติศาสตร์ ที่มีวัฒนธรรมโดดเด่นมากๆ โดยเฉพาะเครื่องปั้นดินเผาที่เป็นลายเขียนสีเนี่ยนะคะ เป็นเอกลักษณ์เลย แล้วก็เทคโนโลยีการทำสำริดที่ถือว่าเก่าแก่แห่งหนึ่งในภูมิภาคนี้เลย
ครับ แล้วชุมชนเหล่านี้ก็ไม่ได้อยู่แบบโดดเดี่ยวๆนะคะ เริ่มมีการติดต่อค้าขายแลกเปลี่ยนกับกลุ่มอื่นๆแล้ว เราจะเห็นได้จากอิทธิพลทางศิลปะสถาปัตยกรรม อย่างเช่น อิทธิพลจากทวารวดี หรือจากขอม อย่างพวกปราสาทหินต่างๆ ที่กระจายตัวอยู่ทั่วไปเนี่ย
อ๋อ อย่างพิมาย พนมรุ้ง เมืองสิงห์อะไรพวกนั้น
ใช่ค่ะ แสดงว่าภูมิภาคแถบนี้มีการเชื่อมโยงมีปฏิสัมพันธ์กันมานานแล้ว ตั้งแต่ก่อนจะมีอาณาจักรใหญ่ ๆ เกิดขึ้นอีกค่ะ
ค่ะ
พออิทธิพลของขอมเริ่มเสื่อมลงไป กลุ่มคนไทยที่อยู่แถบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนบน ก็เริ่มมีบทบาทมากขึ้น เริ่มรวมตัวกันแล้วก็ตั้งอาณาจักรของตัวเองขึ้นมา นั่นก็คือสุโขทัยเกิดขึ้นราวๆปีพศ 1792
ค่ะ
โดยมีผู้นำคือพ่อขุนบางกลางหาว แล้วก็พ่อขุนผาเมือง อันนี้ถือเป็นหมุดหมายสำคัญเลย ของการเริ่มต้นอาณาจักรของคนไทย
ค่ะ เอกลักษณ์ของสุโขทัยในยุคแรก ๆ ที่เรามักจะพูดถึงกันบ่อยๆ ก็คือ การปกครองแบบพ่อปกครองลูกนะคะ
ครับ
ซึ่งมันสะท้อนภาพความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างใกล้ชิด ระหว่างกษัตริย์ หรือที่เราเรียกว่าพ่อขุนกับประชาชน เหมือนเป็นครอบครัวใหญ่ ๆ ดูแลทุกสุขกัน ซึ่งรูปแบบนี้มันก็เหมาะกับรัฐหรืออาณาจักรที่ยังมีขนาดไม่ใหญ่มากนักค่ะ
แต่พออาณาจักรมันขยายใหญ่ขึ้น สังคมซับซ้อนขึ้น การปกครองแบบเดิมๆ ดูแลกันเหมือนคนในครอบครัว มันอาจจะไม่พอแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ พอรัฐมันใหญ่ขึ้น การติดต่อกับโลกภายนอกมันก็มากขึ้น ระบบการปกครองก็จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนนะคะ เพื่อให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็สร้างความชอบธรรมที่มั่นคงมากขึ้นด้วย ในสมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพญาลิไทยเนี่ย พระองค์ก็เลยทรงนำหลักธรรมราชา ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากพุทธศาสนา แล้วก็อารยธรรมอื่น ๆ เข้ามาใช้
อ๋อ หลักธรรมราชา
ค่ะ เน้นล่าตษัตริย์ต้องทรงตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม ต้องปกครองบ้านเมืองด้วยหลักธรรมเป็นสำคัญ อันเนี้ยมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนชื่อเรียกนะคะ แต่มันคือการปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์การปกครองครั้งใหญ่เลย เพื่อให้เหมาะสมกับรัฐที่พัฒนาขึ้น ซับซ้อนขึ้นค่ะ
เป็นการปรับตัวครั้งสำคัญเพื่อวางรากฐานให้มั่นคงขึ้นนั่นเองนะครับ จากนั้นศูนย์กลางอำนาจก็ค่อยๆ ย้ายลงมาอยู่ที่กรุงศรีอยุธยา
ค่ะ
ซึ่งสถาปนาขึ้นในปีพศ 893 โดยพระเจ้าอู่ทอง โห อยุธยานี่รุ่งเรืองยาวนานมากนะครับ ตั้ง 417 ปี กลายเป็นมหาอำนาจในภูมิภาค แล้วก็เป็นศูนย์กลางการค้าระดับนานาชาติที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ความรุ่งเรืองของอยุธยานี้มีปัจจัยสนับสนุนหลายอย่างเลยนะคะ แต่ที่สำคัญมากๆเลยก็น่าจะเป็นเรื่องทำเลที่ตั้ง
ทำเลที่ตั้ง
ค่ะ อยุธยาตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่ดีเยี่ยมมากๆ อยู่ใกล้ปากแม่น้ำ มีแม่น้ำล้อมรอบ เป็นศูนย์กลางคมนาคมทางน้ำ เชื่อมต่อทั้งภายในภายนอกได้สะดวกมากๆ มันก็เลยดึงดูดพ่อค้าจากทั่วทุกสารทิศเลย ทั้งเอเชียอย่างจีน อินเดีย ญี่ปุ่น เปอร์เซีย อาหรับ หรือแม้กระทั่งจากยุโรปอย่างโปรตุเกส สเปน ฮอลันดา อังกฤษ ฝรั่งเศส เข้ามาค้าขายกันคึกคักมากค่ะ
ลองนึกภาพตามดูนะครับ ความคึกคักในอยุธยาสมัยนั้น โอ้โห ภาษาที่หลากหลาย ผู้คนที่แตกต่าง สินค้าแปลกๆตา คงเป็นเมืองที่แบบตื่นตาตื่นใจมากๆเลย แล้วอยุธยาเขามีวิธีบริหารจัดการการค้ายังไงครับ ถึงได้รุ่งเรืองขนาดนั้น
คืออยุธยามีนโยบายที่ค่อนข้างจะเปิดกว้างนะคะกับชาวต่างชาติ อนุญาตให้เข้ามาตั้งถิ่นฐานเข้ามาค้าขายได้ สังเกตได้จากมีชุมชนชาวต่างชาติตั้งอยู่รอบๆเกาะเมืองเต็มไปหมดเลย
ครับผม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยรัฐเองก็ควบคุมการค้าสินค้าที่สำคัญสำคัญผ่านระบบที่เรียกว่าพระคลังสินค้า
พระคลังสินค้า
ค่ะ ซึ่งจะผูกขาดสินค้าบางประเภทไว้ เช่นพวกของป่างาช้าง ดีบุก พริกไทยอะไรพวกนี้ เพื่อสร้างรายได้เข้าสู่ราชสำนักโดยตรง ซึ่งรายได้มหาศาลตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ถูกนำไปใช้ในการทำนุบำรุงศาสนา สร้างความมั่นคงทางทหาร แล้วก็ขยายอำนาจทางการเมืองทำให้อยุธยามีทั้งความมั่งคั่ง แล้วก็อำนาจที่แข็งแกร่งมากๆค่ะ
ครับ แต่ความรุ่งเรืองมันก็มีวันสิ้นสุดนะครับ หลังจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองในปีพศ 2310 ตอนนั้นดูเหมือนทุกอย่างจะจบสิ้นลงไปแล้ว
อืม
แต่ก็มีวีรบุรุษอย่างสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่ทรงสามารถกอบกู้เอกราชกลับคืนมาได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สถาปนากรุงธนบุรีขึ้นเป็นราชธานีแห่งใหม่
ใช่ค่ะ กรุงธนบุรีถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แค่ 15 ปี แต่ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ ในการฟื้นฟูชาติขึ้นมาใหม่ ก่อนที่สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก จะทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นรัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรี แล้วก็ทรงตัดสินใจครั้งสำคัญมากๆเลยคือ ย้ายราชธานี
ครับ
ย้ายจากฝั่งธนบุรี ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา มายังฝั่งตะวันออก หรือก็คือกรุงเทพมหานครในปัจจุบันนี้ล่ะค่ะ
การย้ายราชธานีทั้งๆที่เพิ่งตั้งกรุงธนบุรีได้ไม่นานเท่าไหร่ อันนี้มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษครับทำไมถึงต้องย้าย
มีเหตุผลเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ข้อแรกก็คือทำเลที่ตั้งของกรุงธนบุรีเนี่ยมันตั้งอยู่ตรงคุ้งน้ำพอดี หรือที่เขาเรียกว่าท้องคุ้ง
ท้องคุ้ง
ค่ะทำให้น้ำมันเซาะตลิ่งพังได้ง่าย 2 ก็คือ มีแม่น้ำเจ้าพระยา ไหลผ่ากลางเมืองเลย ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าเมืองอกแตก
อกแตก
ค่ะ แบบนี้มันป้องกันข้าศึกได้ยาก โดยเฉพาะถ้าข้าศึกบุกมาทางน้ำ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือถ้าศัตรูยึดแม่น้ำได้ก็เหมือนยึดใจกลางเมืองได้เลยง่าย
ถูกต้องค่ะ ในขณะที่ฝั่งกรุงเทพเนี่ย สภาพภูมิประเทศมันเป็นแหลมยื่นออกไป มีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเหมือนคูเมืองธรรมชาติ ทางด้านตะวันตกกับด้านใต้เกือบทั้งหมดเลย
ๆ ครับ
มีพื้นที่ต่อเนื่องที่กว้างขวางกว่าทำให้สามารถวางผังเมือง แล้วก็สร้างป้อมปราการป้องกันได้ดีกว่า ที่สำคัญมากๆก็คือ รัชกาลที่ 1 ท่านทรงคาดการไว้แล้วว่า จะต้องทำสงครามใหญ่กับพม่าอีกแน่นอน ซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริง ๆนะคะ ในสงครามเก้าทัพ
ครับ สงครามเก้าทัพ
การย้ายเมืองหลวงไปยังทำเลที่มั่นคงกว่าเนี่ยจึงเป็นการเตรียมพร้อมเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อความอยู่รอด แล้วก็เพื่อวางรากฐานความมั่นคงให้กับราชอาณาจักรในระยะยาวเลยค่ะ
พอเข้าสู่ยุครัตนโกสินทร์ความท้าทายรูปแบบใหม่ก็เข้ามาอีกนะครับ นั่นก็คือการเผชิญหน้ากับลัทธิล่าอาณานิคมของมหาอำนาจตะวันตก
ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นภัยคุกคามที่แตกต่างจากศึกสงครามกับเพื่อนบ้านในอดีตโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ แต่สยามก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะ ที่สามารถรักษาเอกราชไว้ได้ ไม่ตกเป็นอาณานิคมของใคร
ใช่ค่ะ อันนี้นับเป็นความสำเร็จที่น่าทึ่งมากจริง ๆ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการปรับตัวครั้งใหญ่มากๆ แล้วก็การยอมเสียสละบางสิ่งบางอย่างไป ส่วนที่สัญญาที่สำคัญที่สุดที่เปลี่ยนโฉมหน้าสยามไปอย่างมากเลยก็คือ ส่วนที่สัญญาเบลริงที่เราทำกับอังกฤษในสมัยรัชกาลที่ 4 ปีพศ 2398 ค่ะ
ส่วนที่สัญญาฉบับนี้มักจะถูกมองในแง่ลบนะครับ ว่าทำให้เราเสียเปรียบเสียสิทธิ์ไปเยอะเลยใช่ไหมครับ
ในระยะสั้นก็ต้องบอกว่าใช่ค่ะ เราเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขตไป หมายความว่าคนในบังคับของอังกฤษเนี่ยไม่ต้องขึ้นศาลไทย
ครับ
แล้วที่กระทบหนักมาก ๆ เลยก็คือ เราต้องยกเลิกระบบการค้าผูกขาดของพระคลังสินค้าที่เคยเป็นรายได้หลักของรัฐมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเลย
โอ้โห เสียรายได้หลักไปเลย
ใช่ค่ะทำให้รัฐสูญเสียรายได้หลักที่เคยมีมาแต่โบราณไปเลย แต่ว่าถ้ามองในอีกมุมหนึ่งนะคะ ส่วนที่สัญญานี้ก็เปรียบเสมือนยาขม หรือว่าเป็นตัวกระตุ้นที่จำเป็นอย่างยิ่งเลย คือมันบีบให้สยามไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว นอกจากจะต้องเร่งปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่ เพื่อหารายได้จากระบบภาษีแบบใหม่ๆ แล้วก็สร้างความทันสมัยตามแบบตะวันตก เพื่อให้รอดพ้นจากการถูกแทรกแซงหรืออาจจะถึงขั้นถูกยึดครองไปเลยค่ะ
ครับผม การปฏิรูปครั้งใหญ่ในสมัยรัชกาลที่ 5 แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงรัชกาลที่ 6 นี่เอง ที่เป็นหัวใจสำคัญของการรักษาเอกราชไว้ได้ มีอะไรบ้างครับที่เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆ ที่สำคัญ
เป็นการปฏิรูปที่ครอบคลุมแทบจะทุกด้านเลยค่ะ สรุปหลักๆ เลยนะคะ ก็จะมี 1. ด้านการปกครอง มีการยกเลิกระบบเก่าอย่างจตุสดมไปเลย แล้วก็ตั้งกระทรวงทบวงกรมแบบตะวันตกขึ้นมาบริหารงานเฉพาะด้านไป ที่สำคัญมากคือการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางด้วยระบบมณฑลเทศาภิบาล
มณฑลเทศาภิบาล
ค่ะ คือส่งข้าหลวงจากส่วนกลางจากกรุงเทพเนี่ยไปปกครองหัวเมืองโดยตรงเลย เพื่อสร้างเอกภาพ ลดอำนาจของเจ้าเมืองเดิมลง แล้วก็ป้องกันไม่ให้ชาติตะวันตกเขาอ้างสิทธิ์เข้ามาแทรกแซงได้ง่ายๆ
ครับ
2. ด้านสังคม การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยก็คือ การเลิกทาสและระบบไพร่แบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ
อันนี้เรื่องใหญ่มาก
ใหญ่มากค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องมนุษยธรรมอย่างเดียวนะคะ แต่มันคือการปลดปล่อยแรงงานจำนวนมหาศาลเลย ให้เป็นอิสระ สามารถเข้าไปอยู่ในระบบเศรษฐกิจแบบใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น เปลี่ยนสถานะของผู้คนจากไพร่ จากทาสมาเป็นราษฎรที่มีความเป็นพลเมืองมากขึ้น
ครับ
3. ด้านการศึกษาและกฎหมาย มีการตั้งโรงเรียนจัดระบบการศึกษาแผนใหม่ ตั้งกระทรวงธรรมการ หรือก็คือกระทรวงศึกษาธิการในปัจจุบัน แล้วก็เริ่มมีกฎหมายการศึกษาภาคบังคับในสมัยรัชกาลที่ 6 เพื่อสร้างคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ความเข้าใจโลกสมัยใหม่ แล้วก็มีความสำนึกในความเป็นชาติเดียวกัน รวมถึงการปฏิรูประบบกฎหมาย การศาลให้มันทันสมัย เพื่อปูทางไปสู่การขอยกเลิกสิทธิสภาพนอกอาณาเขตในที่สุดค่ะ
ทั้งหมดนี้รวมไปถึงการดำเนินนโยบายการทูตที่ ชาญฉลาด ยืดหยุ่น รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา ประนีประนอมทำให้สยามประคับประคองตัวเองผ่านช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดตอนนั้นมาได้
ถูกต้องเลยค่ะ แม้ว่าจะต้องยอมสละส่วนน้อยเพื่อรักษาส่วนใหญ่ก็ตาม
ครับ
คือต้องยอมเสียดินแดนบางส่วนไปที่อาจจะเป็นเมืองขึ้นของเรา หรืออยู่บริเวณชายขอบอำนาจ เพื่อรักษาแผ่นดินส่วนที่เป็นหัวใจหลักของประเทศเอาไว้ให้เป็นเอกราชได้อย่างสมบูรณ์ อันนี้เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากมากๆนะคะ แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึง ภูมิปัญญาแล้วก็ความเข้าใจในสถานการณ์โลกณเวลานั้นของผู้ปกครองสยามจริง ๆ ค่ะ
ฟังทั้งหมดแล้วทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับว่า เส้นทางกว่าจะเป็นประเทศไทยเนี่ยมันยาวไกล แล้วก็เต็มไปด้วยการเรียนรู้การปรับตัว ความพยายามอย่างไม่หยุดยั้งจริง ๆ จากชุมชนเล็กๆ ยุคหินนุ่งเลย สู่การสร้างอาณาจักร การค้าขาย การเผชิญวิกฤต การฟื้นฟู แล้วก็การปฏิรูปครั้งใหญ่ เพื่อดำรงความเป็นชาติเอาไว้ให้ได้
ใช่ค่ะ หัวใจสำคัญที่มันร้อยเรียงเรื่องราวทั้งหมดนี้อยู่ก็คือ การปรับตัวนั่นเองค่ะ
การปรับตัว
ค่ะ ประวัติศาสตร์ได้แสดงให้เราเห็นแล้วว่า ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นสัจธรรม เป็นเรื่องปกติ การยึดติดอยู่กับรูปแบบเดิมๆอาจจะนำไปสู่ความเสื่อมได้ แต่การปรับตัวอย่างมีสติ อย่างชาญฉลาดคือกุญแจสำคัญที่ทำให้บรรพบุรุษของเรา สามารถนำพาสยามประเทศ ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ มาได้ แล้วก็สร้างชาติที่มั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้ ความพยายาม ความกล้าหาญแล้วก็วิสัยทัศน์ของพวกท่านเนี่ยเป็นมรดกที่ล้ำค่ามากๆเลยค่ะ
น่าคิดต่อยอดจริง ๆ ครับ ในโลกยุคปัจจุบันที่การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นรวดเร็วรุนแรงกว่าในอดีตหลายเท่าตัวเลย บทเรียนเรื่องการปรับตัวอย่างชาญฉลาด การเปิดรับสิ่งใหม่ ๆ การปฏิรูปโครงสร้าง การดำเนินนโยบายอย่างยืดหยุ่น ที่สยามเคยใช้ในอดีตเนี่ย จะสามารถนำมาประยุกต์ใช้เพื่อนำพาประเทศไทยของเราก้าวต่อไปในศตวรรษที่ 21 นี้ได้อย่างไรบ้าง
อืม นั่นสิคะ
นี่คงเป็นคำถามสำคัญ ที่เราทุกคนต้องช่วยกันขบคิด แล้วก็หาคำตอบกันต่อไปนะครับ